หนึ่งร้อยวิวได้เงินกี่บาท เก็บดอกก้านเนี่ยนะเข้าป่าแบบได้แผลมาเยอะแยะเลยนะไม่มีคนดู ดูคลิปอะไรไม่รู้เนาะเออก็แปลกเหมือนกันคนเราเนาะผมจะเปิดแล้วนะรายได้ของผมนะครับผมว่าหนึ่งร้อยวิวเนี่ยผมได้ตังค์กี่บาทนะ สวัสดีครับพบกับช่องภูมิ แมงโง๊กสตูดิโอ นะครับผม ครับท่านผู้ชมก็ ห่างหายหน้าห่างหายตากันไปแบบ นานมากนานจริงๆนานจนผมลืมว่าผมทำ ยูทูป นะก็โอเควันนี้ไม่รู้ว่าจะทำคอนเทนต์อะไรก็คลิปนี้ก็เลยมานำเสนอในหัวข้อหนึ่งร้อยวิวได้เงินกี่บาท เราจะมาเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่าเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะโอเคก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับผมว่าหนึ่งร้อยวิวของผมเนี่ยได้เงินกี่บาทนะนี่นะเริ่มจากคลิปนี้ก่อนเลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูไหนวะเอา หายแป๊บหนึ่ง นี่นะครับผมชื่อคอนเทนต์เก็บดอกก้านเนี่ยนะเข้าป่าแบบได้แผลมาเยอะแยะเลยนะไม่มีคนดู ดูคลิปอะไรไม่รู้เนาะเออก็แปลกเหมือนกันคนเราเนาะเอาแล้วนะท่านผู้ชมผมจะเปิดแล้วนะรายได้ของผมนะครับผมว่าหนึ่งร้อยวิวเนี่ยผมได้ตังค์กี่บาทนะ เกย ป๊อป <laughs> นี่นะครับผมรายได้ของผม ปุ๊บ โอ้โห มันน้อยมากเลยจริงๆโอ้โห หนึ่งจุดเก้าศูนย์ หรือว่าหนึ่งบาทเก้าสิบสตางค์มันเป็นยอดเงินที่แบบ ซื้อลูกอม เม็ดหนึ่ง ได้ได้กี่เม็ดวะเดี๋ยวนี้เออซื้อลูกอมได้ประมาณสี่เม็ดได้อยู่ <laughs> จะบอกก่อนนะครับว่ามันแล้วแต่คลิปแล้วแต่ช่องแล้วแต่โฆษณานะครับบางทีหนึ่งร้อยวิวแต่ละคนอาจจะได้เงินไม่เหมือนกันบางคนอาจจะได้อยู่สองบาทสามบาทสี่บาทห้าบาทแต่จะไม่เกินห้าบาทนะครับผมเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งร้อยวิวเนี่ยผมคำนวณดูแล้วอ่ะเออยังไงมันก็ต้องได้ไม่เกินกว่านี้อยู่แล้วอ่ะห้าบาทห้าบาทหนึ่งบาทสองบาทสามบาทนี่แล้วแต่เนาะว่าคนชมคลิปเนี่ยผู้ชมเนี่ยชมคลิปของเราเนี่ยจนจบหรือเปล่าและได้กดข้ามโฆษณาหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับผมโอเคเนาะคลิปนี้ก็ ปิดไว้เพียงเท่านี้เลยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปหน้าจะทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถกดติดตามรอไว้ได้เลยนะครับผมแม้ใครอยากจะฟังเพลงก่อนจะไปบ้างเดี๋ยวผมจะดีดให้ฟัง ฟังไหม เนี่ยเพราะมากนะ แนวแนวแนว แนว เล่นอะไรเนี่ย ยังไม่ไปอีก โอเคคลิปนี้มาเพียงเท่านี้แล้วครับผม ช่วงนี้ก็บ้าๆบอๆหน่อยนะครับต้องขออภัยด้วยไป